สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้เราพาดูมะเขือยาวม่วงของเรา ที่เพาะจากเมล็ดนะ เจริญเติบโตงอกงามดี3ต้น ตอนแรกว่าจะทาบกิ่งจะเสริมรากให้เขานะ แต่เห็นเขาติดดอกไง ก็เลยไม่อยากจะแบบทำร้ายเขา <laughs> เนี่ยติดดอกเยอะดี เนี่ยติดดอกติดดอก จับดอกจับดอก คือกะว่าจะเสริมรากให้เขา เขาจะได้แข็งแรงใช่ป่ะช่วยกันหาอาหารไง แต่ปรากฏว่าเขา ติดดอกดีๆอ่ะ เลยไม่อยาก ยังไม่อยากเสริมเดี๋ยวรอก่อน จะเสริมตอนไหนได้ก็ตอนที่เขาติดดอกออกผลเยอะๆ จนกว่าเขาจะหมด เรี่ยวหมดแรงจริงๆไม่ใช่นะจริงๆต้องเสริมรากตั้งแต่ตอนนี้แหละ เขาจะได้ช่วยกันหาอาหาร เร่ง แตกดอกออกใบอีกเยอะแยะเลยถ้าเกิดเราเสริมรากเขาเนี่ยเอาตัวเนี้ยมาแปะ ทำตามช่องน้องบี เสริมรากให้เขา น้องบีก็ทำไว้อะไปดูช่องแม่บีปลูกผักนะเสริมราก พวกมะละกอเสริมรากมะเขือช่องน้องหนวดก็ได้ ช่องน้องหนวดก็เสริมลงเสริมรากอะไปดูได้เลยเหมือนกันช่องเดโชสุขอินอะมาริเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ ใครสนใจหมอนนอกมันแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอิน ใครสนใจฟิกหรือว่าเดือฝรั่งก็ไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น มีเพจเกษตรนอกโรงเรียนเพจมัมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะนี่ของน้องหนวดนะจ๊ะดำออสตุรกีพี่ตอนไว้ทั้งหมด5กิ่งเนี่ยคิดดูเอาก็แล้วกัน ฮะด้วยความที่ตัดปักชำน่ะมันติดยากใช่ไหม เนี่ยของน้องหนวดเนี่ยที่ตัดกิ่งมาปักชำ20กิ่งเนี่ย เราเคยทำคลิปบ่นไปแล้วนะ ติดอยู่เท่าไหร่เนี่ย3-4กิ่งเนี่ย4กิ่ง คิดดูเอาก็แล้วกันนะติดยากมากนะหม่อนนอกเนี่ยหม่อนนอกเนี่ยเขาไม่ได้เหมือนหม่อนกำแพงแสนหม่อนเชียงใหม่หม่อนพื้นบ้านนะ ที่ตัดทิ่ม10กิ่งก็ติด10กิ่งนะ อันเนี้ยหม่อนนอกนะหม่อนดำออสตุรกีน้องหนวดเห็นปะอุ้ยสวยงาม สวยงามสวยงาม นี่ เห็นปะ ติด เยอะ อันนี้เราก็จัดการตอนกิ่ง ทั้งที่ติดลูกเลยแหละ นี่ทีนี้เดี๋ยวเราก็รอดูนะจ๊ะอันนี้ใหญ่หน่อยอันนี้เราใช้อะไรรู้ไหม อันนี้ใช้ดินล้วนๆเลยเนี่ยกิ่งใหญ่เนี่ย กิ่งเนี้ยจะเป็นกิ่งที่เราใช้ดินอย่างเดียวเลย ดินถุงอ่ะ ดินถุงอ่ะ ใส่น้ำแฉะๆหน่อย แล้วก็เอามาตอน วิธีการตอนกิ่งก็เหมือนกับตอนมะนาว ที่เราทำคลิปแล้ว มันไม่ยาก หาวิธีตอนกิ่งต่างๆได้ตามช่อง YouTube ต่างๆนะวิธีตอนกิ่งอ่ะ นอกนั้นจะเป็นแกลบดำนะ นอกนั้นจะเป็นแกลบดำแต่เนี่ยเป็นดินดินล้วนๆเลย กิ่งเขาใหญ่ไง กิ่งเขาใหญ่ ตากแดดมากมือไม้ดำหมดเลยนี่ <laughs> สนุกสนานในการตอนกิ่งมากเลยช่วงเนี้ย นี่กิ่งของฝรั่งกิมจูนะ นี่ก็ตอนซะ จับตอนให้หมด ส่วนนี่ อันเนี้ยเปรี้ยว เนี่ย มะเฟืองหวานเอ้ยไม่ใช่เนี่ยมะเฟือง แต่มันไม่ใช่มะเฟืองหวานน่ะเราเข้าใจผิดมาตลอดเลยพอไม่ได้ชิมลูกเขาด้านนอกอ่ะเขาติดลูกใช่ไหม เราก็เด็ดมาชิมโอ้โหตายแล้ว เปรี้ยวตายหยีเลย แต่เราชอบนะเปรี้ยวๆนี่ เนี่ยเปรี้ยว จำไว้ว่าต้นนี้คือมะเฟืองเปรี้ยว ไม่ใช่มะเฟืองหวาน ส่วนมะเฟืองหวานจับตอนกิ่งไปเรียบร้อยแล้ว จับตอนกิ่ง ขยายพันธุ์แล้วก็ขายไปด้วยช่วงนี้ขายอย่างเดียว ขาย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  เนี่ย เขา กิ่งเขามาเลื้อยมันในบ้านนี่ จริงๆต้นมะเฟืองนี่เขาอยู่นอกบ้าน นอกรั้ว ติดดอกออกผลดี กล้วยก็โตดีนะกล้วยเล็บมือนางเนี่ยเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆแข็งแรงด้วยปลูกในกระถางนี่แหละ แตกหน่อมาอีกตั้งกี่หน่อเนี่ย1 หน่อ2 หน่อ3 หน่อ 4 หน่อ 5 หน่อแน่ แตกหน่อมาตั้ง5 หน่อแน่ นี่ กล้วยเล็บมือนาง วนๆอยู่หม่องนี่แหละ อันนี้เริ่มโทรมไปเดี๋ยวต้องตัดแต่งกิ่งนะเนี่ยมะยมแดงเนี่ย มะยมแดง เนี่ยกระถางนี้ยังว่างอยู่นะจะเอาอะไรมาลงดี โดนแดดดีด้วย โดนแดดโอเคเลยแต่ก็โดนร่มต้นไม้บังอยู่นิดๆหน่อยๆ หม่องนี้ก็ว่างนะเนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนึกก่อน อันนี้เอา กระท้อน3 ต้นมาใส่ตรงเนี้ย สามต้นที่เราเพาะมาจากเมล็ดนะ กะว่าเดี๋ยวเอามาไว้3 ต้นตรงนี้กะว่าจะเสริมรากให้เขาแต่นี่เหี่ยวเหี่ยวแล้ว แต่เราเพาะไว้เยอะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดู เอามาลงที่ว่างๆเนี่ย ดูกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบโตดีนะ กระเจี๊ยบพันดกเอาเม็ดมาฝังไว้ เดี๋ยวต้องหา มีผักชี มีหอมแย้ของน้องบีด้วย เอาหอมแย้น้องบีโรยไปทั่วมันเลยนี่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  นี่ก็หอมแย้น้องบีนะจ๊ะ นี่ นี่หอมแย้หอมแย้น้องบีช่องแม่บีปลูกผัก แล้วก็มีกระเจี๊ยบด้วย มะตูมแขก ตัดไปทิ่มๆปักๆชำๆ แล้วเราก็เอาไปทำแบบควบแน่นด้วยนะ อร่อยๆนะมะตูมแขกเนี่ยกากเขาเยอะดี กินแล้วก็ระบบขับถ่ายดี เห็นข้อมูลบอกสารอาหารอะไรต่างๆยังไม่ค่อยเจอเจอแต่กากใหญ่ กินแล้วขับถ่ายดีสวัสดีปากไก่ ปากไก่ของแจ๋วปากไก่ของแจ๋วแล้ว <laughs> คุณวิรัตยิ้มแย้ม เดี๋ยววันที่18นี่เจอ ทั้งงานทำบุญบ้านและงานแต่งของลูกชายเพื่อนอีก โอ้ยได้เจอเพื่อนแล้วมันจะดีใจนะ ระริกระรีเหมือนปลากระดี่ได้น้ำเลยแหละ จับปลาไก่ตอนซะนี่เห็นป่ะ ตอนแล้วตอนแล้ว <laughs> คิดดู ทีนี้รอลุ้นว่าจะติดรากไหม เอาไปตัดปักชำแบบควบแน่นไว้ด้วยนะ รอลุ้น รออัปเดต ปากกายคุณรัฐยิ้มแย้ม เดี๋ยววันที่18มารับแจ๋วด้วยนะ มารับแจ๋วที่บ้านด้วยนะจะเดินทางไป งานทำบุญบ้านของ เพื่อนเรา ดารณีมีสารา แล้วศาลาเฉยๆไม่ใช่สารา ทำบุญบ้านทำบุญบ้าน จะได้สนุกสนานได้เจอเพื่อนๆนะไม่ใช่เจอกันแต่งานสีดำ เนาะ ได้เจอเพื่อนๆมั่งนะ เวลาเจอเพื่อนแล้วมันจะดีใจ ดีใจนะพวกเรา ดีใจมากเลย คนหน่อยสิ แดงนี่จริงๆเนี่ยสมมติของใครที่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงยังไม่ค่อยแดงใช่ไหม เดี๋ยวบอกให้เติมชูรสไป2 ช้อนโต๊ะ <laughs> 2 ช้อนโต๊ะแล้วก็คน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 เปิดฝาคนแบบเนี้ย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะแดง เติมแบบง่ายๆเติมชูรส2 ช้อนโต๊ะ เนี่ยแล้วเขาก็จะแดง สีสวย ปลูกผักปลอดสารพิษ ปลูกแบบอินทรีย์ เราต้องทำพวกน้ำหมักต่างๆไว้เนี่ย ชอบมากเลยนะหมักข้าวสารเนี่ย น้ำหมักข้าวสาร ข้าวสารกิโลหนึ่ง ข้าวสารข้าวกล้องข้าวปลายข้าวได้หมด1 กิโลนมเปรี้ยว1 ขวดขวดเล็กขวดใหญ่ได้หมด ใส่น้ำให้เต็มๆเนี่ยสัก50 ลิตรเนี่ย หมัก3 วัน แล้วก็ตักรดราดเลย พอหมดแล้วเติมใหม่ เหม็นดีใครๆก็รู้ <laughs> พวกน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพวกน้ำหมักพวกนี้ กลิ่นดีจริงๆโซนเนี้ยต้นไม้ทุกต้นก็จะได้เนี่ย ได้น้ำหมักจากนี่แหละ น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับน้ำหมัก เนี่ย น้ำหมักข้าวสาร เขียวสดงดงามดีไหมเห็นป่ะ ใช้แต่น้ำหมักอย่างเดียวพอแล้ว อุ้ย ติดดอกแล้วติดดอกแล้ว เนี่ยตัดแต่งไปแล้วเนี่ย ตอนนี้แตกแล้ว เวลามะเขือเปราะโทรมๆแล้วก็ตัดแต่ง แล้วก็ให้เขา แตกใหม่สวยงาม ไม่มีอะไรละวันนี้ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่ทำช่อง YouTube เด้อ สู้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 ต่อไปสู้ต่อไป อย่างที่เราบอกนะพยายามลงคลิปบ่อยๆ ถ้าไม่ลงก็ไปทักทายเพื่อนๆ เพื่อนๆจะได้ตามมาเติมซับให้เรา อู้ขอดูหน่อยสิ ไหนอุ้ยตายแล้ว เหี่ยวไปแล้ว อุตส่าห์เอามาครอบให้เนี่ย นี่ติดแล้ว มะตูมแขกที่ตัดกิ่งมาทิ่มไว้เนี่ยติดแล้ว มะตูมแขกอร่อยดีชอบกิน อุ้ยงามดีนะดูยี่หร่าที่ตัดกิ่งปักชำ เนี่ยตัดไปหลายรอบแล้ว แตกอีก นี่ก็งามดีแท้นะ เดี๋ยวมาตอนกิ่งนี่มั่งเดี๋ยว เราไปตอนกิ่งฝั่งนู้นละ3 กิ่ง อันเนี้ยกิ่งเนี่ย กิ่งแบบเนี้ยหน้าตอนเด็ เนี่ย กิ่งแบบเนี้ย ตอนกิ่งใหญ่ก็ได้นะเนี่ยกิ่งใหญ่นะตอนเลยเนี่ยนี่ต้องใช้ไอ้นั่นใหญ่ๆถุงใหญ่ๆนะ อันนี้ปักไว้ ถ้าไม่รอดก็ สิ้นชีวิต มันปู เนี่ยยี่หร่านี่งามดีนะตัดยอดมาปักทิ่มๆนะ โตดี นี่ยังนี่ มันใช่กระท้อนไหม ใบอย่างนี้เหมือนไม่ใช่แล้วเนาะ หรือไง ไม่รู้จะใช่ไหมนี่ ไม่แน่ใจละ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที น่ากินจังนึกถึงลาบเชียว เอาแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไปทำปก คลิปอีกช่องหนึ่ง ไปแล้วงานเยอะวิเพลงไม่ได้ร้องเลย ไม่ได้ร้องมาบ่อยแล้ว แค่นี้นะ